สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเจี๊ยบกับคุณครูเบนนะคะ จะมาแนะนำให้เด็กๆได้รู้จักหน่วยต้นไม้ที่รักนะคะ เดี๋ยวคุณครูเบนจะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวจังหวะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ เอาละค่ะเด็กๆ เตรียมรับชมคุณครูเบนเลยนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เด็กๆมาพบกับคุณครูเบนซ์ คุณครูเบนซ์จะพาเด็กๆทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบคำคล้องจอง พรวนดินค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว มาดูคุณครูเบนซ์กันก่อนนะคะ พรวนดินพรวนดินให้ดี นี่แน่ฉันมีเมล็ดดอกไม้ ขุดหลุมและเกลี่ยดินปิด รดน้ำนิดนิดแล้วคอยดูไป ฝนตกแล้วแดดก็ออก ไม่ช้าเห็นดอกไม้ บานวิไล สวยจริงดอกไม้ของฉัน รดน้ำทุกวันชมแล้วชื่นใจ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ต่อไปเด็กๆพูดตามคุณครูนะคะ
พรวนดิน พรวนดินให้ดี นี่แน่ ฉันมีเมล็ดดอกไม้ ขุดหลุมแล้วเกลี่ยดินปิด รดน้ำนิดนิด แล้วคอยดูไป ฝนตก แล้วแดดก็ออก ไม่ช้า เห็นดอกไม้ บานวิไล สวยจริง ดอกไม้ของฉัน รดน้ำทุกวัน ชมแล้วชื่นใจ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ คำคล้องจองของคุณครู ไม่ยากเลย เด็กๆพูดตามได้แน่นอนค่ะ ต่อไปจะเป็นท่าทางประกอบคำคล้องจองนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาดูกันเลยค่ะ พรวนดิน พรวนดินให้ดี นี่แน่ ฉันมีเมล็ดดอกไม้ ขุดหลุม แล้วเกลี่ยดินปิด รดน้ำนิดนิด แล้วคอยดูไป ฝนตก แล้วแดดก็ออก ไม่ช้าเห็นดอกไม้ บานวิไล สวยจริง ดอกไม้ของฉัน รดน้ำทุกวัน ชมแล้วชื่นใจ ต่อไปเด็กๆทำพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ
พรวนดินพรวนดินให้ดี นี่แน่ฉันมีเมล็ดดอกไม้ ขุดหลุมและเกลี่ยดินปิด รดน้ำนิดนิดแล้วคอยดูไป ฝนตกแล้วแดดก็ออก ไม่ช้าเห็นดอกไม้ บานวิไล สวยจริงดอกไม้ของฉัน รดน้ำทุกวันชมแล้วชื่นใจ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ วันนี้กิจกรรมของคุณครูก็จบลงแล้วนะคะ ไว้พบกับคุณครูใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมเสริมประสบการณ์ เด็กๆจะได้เรียนรู้สิ่งดีๆจากคุณครูตั๊กนะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูตังนะคะ ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์วันนี้ เราจะมาเรียนในเรื่องการดูแลรักษาต้นไม้ค่ะ จะเป็นยังไงนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าต้นไม้ให้ประโยชน์ต่อเรามากมาย เช่น ผลิตออกซิเจน เป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์บางชนิด และต้นไม้บางชนิดยังมีผลให้เรารับประทานด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราควรช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ให้อยู่กับเราไปนานๆ โดยวันนี้คุณครูมีวิธีการดูแลรักษาต้นไม้มาฝากเด็กๆด้วยค่ะ วันนี้มีทั้งหมด สี่ วิธี จะมีวิธีไหนบ้างนั้น เราไปเริ่มเรียนกันเลยค่ะ วิธีที่หนึ่งนะคะ การรดน้ำ ควรรดในตอนเช้า ช่วงที่อากาศไม่ร้อนจนเกินไป ไม่ควรรดน้ำในตอนกลางวันที่มีแดดจัด เพราะเปรียบเสมือนการเอาน้ำร้อนมาลดบนต้นไม้นั่นเอง วิธีที่สอง การพรวนดิน การพรวนดินให้ร่วนซุยเป็นประจำ จะทำให้ดินโปร่ง มีช่องว่างในเนื้อดิน ดูดซับน้ำไว้ได้มาก ทำให้น้ำซึมลงไปในดินได้มากกว่าปกติ ถ้าเด็กๆสังเกตว่าดินของเราแห้งจนเกินไป เราควรหาวัสดุมาปกคลุมที่โคนต้น เพื่อช่วยในการดูดซับน้ำค่ะ เช่น กาบมะพร้าว หรือหญ้าแห้งนั่นเอง วิธีที่สาม การใส่ปุ๋ย พยายามอย่าทำให้เม็ดปุ๋ยติดค้างอยู่ในใบและยอด เพราะจะทำให้เกิดอาการใบไหม้ และสำหรับการฉีดยาฆ่าแมลง ไม่ควรฉีดพ่นในขณะที่อากาศร้อนจัด เพราะจะทำให้ใบไหม้และไม่ได้ประโยชน์เต็มที่ ในการฉีดยาฆ่าแมลง เด็กๆควรให้ผู้ปกครองเป็นคนทำนะคะ เพราะยาฆ่าแมลงเป็นอันตรายค่ะ และวิธีสุดท้ายค่ะ วิธีที่สี่ การกำจัดวัชพืชและศัตรูพืช วัชพืชหรือหญ้าต่างๆ เป็นตัวแย่งอาหารจากต้นไม้ ทำให้ต้นไม้ไม่สวย และยังเป็นที่อยู่อาศัยหรือแหล่งสะสมของโรคแมลงบางชนิด วิธีกำจัดวัชพืช อาจใช้วิธีถอนด้วยมือ แซะ หรือขุดด้วยพลั่วมือ เสียมหรือจอบค่ะ หลังจากเด็กๆ ได้เรียนรู้วิธีการดูแลรักษาต้นไม้แล้ว เด็กๆ อย่าลืมช่วยกันดูแลรักษาต้นไม้ เพื่อที่จะให้ต้นไม้อยู่กับเราไปนานๆนะคะ สำหรับวันนี้คุณครูต้องขอตัวไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมสร้างสรรค์มาให้เด็กๆทำ เด็กๆอยากทำไหมคะ ถ้าเด็กๆอยากทำ ขอให้พบกับคุณครูตั๊กได้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ คุณครูชื่อคุณครูตั๊กนะคะ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์มาฝากเด็กๆเช่นเคยค่ะ โดยในวันนี้คุณครูมีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ทั้งหมด ห้า กิจกรรม แต่คุณครูจะให้เด็กๆเลือกทำกิจกรรมที่เด็กๆชอบเพียงหนึ่งกิจกรรมค่ะ เด็กๆอยากทำกิจกรรมศิลปะกับคุณครูหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูเลยค่ะว่ามีกิจกรรมศิลปะอะไรบ้าง วัสดุอุปกรณ์ในกิจกรรมที่หนึ่ง สีเทียน ใบไม้ที่เด็กๆชอบ และใบกิจกรรมค่ะ ให้เด็กๆนำใบกิจกรรมวางทับลงบนใบไม้ จากนั้นใช้สีเทียนระบายและตกแต่งให้สวยงามนะคะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในใบกิจกรรมที่สอง สีเทียน กาว ใบกิจกรรม ให้เด็กๆนะคะ เดินสำรวจบริเวณบ้าน จากนั้นนำส่วนประกอบของต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณบ้านของเด็กๆ มาติดลงในวงกลม ตามที่คุณครูกำหนดให้ แต่ถ้าส่วนประกอบชิ้นไหน เด็กๆไม่สามารถนำมาติดได้ เด็กๆก็วาดรูปส่วนประกอบนั้นแทนได้ค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ในกิจกรรมที่ สาม ใบกิจกรรม สีเทียน กาว และกรรไกรค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง จากนั้นนำมาแปะการเจริญเติบโตของต้นไม้ ตามตัวเลขที่คุณครูกำหนดให้ และระบายสีตกแต่งให้สวยงามค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในกิจกรรมที่ สี่ ใบกิจกรรม สีเทียน กาว และส่วนประกอบของต้นไม้ที่เด็กๆชอบค่ะ เด็กทากาวลงบนส่วนประกอบของต้นไม้ที่เด็กๆชอบ จากนั้นใช้สีเทียนต่อเติมให้สวยงามค่ะ วัสดุอุปกรณ์ในใบกิจกรรมที่ ห้า ใบกิจกรรม ใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง สีเทียน กาว และกรรไกรค่ะ ให้เด็กๆตัดใบกิจกรรมที่ ห้าจุดหนึ่ง จากนั้นพับตามรอยประที่คุณครูกำหนดให้ หลังจากพับเสร็จแล้ว ใช้กาวทาและแปะลงไปในใบกิจกรรมและต่อเติมให้สวยงามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ กิจกรรมศิลปะที่คุณครูนำมาฝากวันนี้สนุกไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเด็กๆอย่าลืมทำใบกิจกรรม แล้วนำมาส่งคุณครูที่โรงเรียนด้วยนะ บ๊ายบาย